สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ODAT นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนจะไปดูคอนเทนต์วันนี้กันนะจ๊ะ จริงๆวันนี้เราไม่รู้หรอกนะ คลิปนี้ลงวันไหน แต่วันนี้เราจะมา unbox กัน ของที่จะ unbox จริงๆก็ไม่ใช่ของพิเศษอะไรมากนะ
เป็นของที่สั่งมาจาก Lazada
Lazada วัน 6.6
เราไม่ต้องบอกวันก็ได้
ไม่เป็นไร เราไม่รู้หรอกว่าลงวันไหน แต่ว่าเราดองไว้ก็มาดูกันว่าเฮ้ย 6.6 คนอย่างเราสองคนจะสั่งอะไรบ้าง
สั่งอะไร ซึ่งไม่มีสาระอะไรเลยนะ
จริงๆไม่ได้มีอะไรเราแค่หาทำอะไรไปเรื่อย จริงมาเริ่มเปิดเลยก็ได้ อันแรกนะครับ Avocado Simpleware
คิดซิคืออะไร
Simpleware ก็ต้องเสื้อผ้าแบบมินิมอลนี่อ่ะเมื่อกี้ไม่รู้เห็นของมันไม่ได้ดูเฟรมนะครับ เปิดแล้วนะ
เปิดเลย ดูสองเนี่ย
เสื้อยืดสองตัว นี่
น่ารักไหม
เป็นเขียนนะเขียนว่าอะไร
เขียนว่า Sunday morning
จริงๆมันสีออกประมาณเบจหน่อย อันนี้สีขาว เป็นเสื้อเขียนว่า Good Vibe นะครับ จริงๆมันก็เป็นเสื้อ oversize ผู้หญิงฮะ
แกะเลยแกะเลย
ใช่ไหม อ่ะ นี่ ข้างหลังมีลาย
น่ารักมาก
Summer Vacation อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ เห็นของมาส่งเต็มบ้าน อ่ะทำไมแกะเรียบร้อยยังอ่ะนั่งขาดวิน ก็เป็นเสื้อยืด ผู้หญิงน่าจะชอบลายจะมินิมอลหน่อย เขียนว่า Avocado ด้วย อ่ะ ต่อไป lookbook เสื้อผ้าที่ดูดีมีสไตล์ และมีราคาประมาณหนึ่งผมจำได้ เขาชอบซื้อ
ก็ไม่ได้ซื้อบ่อยขนาดนั้นปะ
<laughs> โห เจ็บจี๊ด สีเจ็บจี๊ด
อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของ 6.6 ซึ่งคลิปนี้ on ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันเก่าแล้ว
น่าจะ 7.7 8.8 ผ่านไปแล้ว
เขาจะแบบเด่นเรื่องลาย
แขน
เดรส
เดรสเสื้อกล้าม เขาเรียกเดรสอะไรวะ แขนกุด ไม่ใช่
สีมันน่ารักมาก แล้วลายมันน่ารักมากทุกคนดู
จริงๆ lookbook เขาก็เป็นแนวนี้เนาะ
ถ้าเราเป็นคนแบบแขนใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เอาแบบ blazer ทับ
อย่าบอกนะว่า สีเหมือนกันแบบนี้ lookbook อีกแล้ว
ไม่คือทุกคนอันเนี้ยมันเป็นคอลเลกชันใหม่ ซึ่งเขาอาจจะเปิดตอน 10 โมง อันเนี้ยกดตอน 10 โมง แต่อันเนี้ยกดตอนเที่ยงคืน
นี่คือ
เที่ยงคืนของวันที่ 6 อันเนี้ย 10 โมงของวันที่ 6
ไม่ใช่ตัวเดียวนะ สองตัว
เขาลดราคาไง
<laughs>
เนี่ยแพ็กเกจจิ้งเขาจะเป็นแบบนี้ถุงซิป
มาเป็นซิปล็อกที่สกรีน lookbook นะครับ จริงๆก็ซิปล็อกนี้ไปใช้กันต่อได้ เนาะ
ใช่
ก็รีไซเคิลได้
เราอาจจะชอบเก็บไว้ เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศอ่ะ เราก็จะเอา
ไว้ไปแพ็คของ
ใช่ เราก็จะเอาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยใส่ แล้วก็รูดซิปชึบ แล้วก็เอาไปไว้ในกระเป๋าเดินทาง
มันถุงสุญญากาศหน่อย อะไรประมาณนั้น หรือจะไปใส่ผ้าเปียกเวลาไปเที่ยวไปว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้
อันนี้เป็นกางเกงจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกัน เป็นกางเกงขาสั้น อันนี้เดรสเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะ เป็นคนที่ไม่ใส่เดรสแขนกุดเลย แต่ว่าที่ซื้อตัวนี้ กับคอลเลกชันใหม่มาเพราะอะไร เพราะว่าผ้ามันน่ารักมาก สีมันน่ารักมากอ่ะ สีมันแบบ สีมันน่ารักอ่ะ
เป็นลายต้นส้มอ่ะไม่รู้มั่วมั่ว
ลายอะไรไม่รู้แต่ว่า มันน่ารักมาก
ดูเป็นเพนติ้งหน่อย
เอาเป็นว่ามันน่ารักมาก ก็เลย ซื้อมาทั้งที่ตัวเองอ่ะ ไม่ใส่แขนกุด
อันนี้ ไม่น่าใช่เสื้อผ้าละไม่รู้คืออะไร
ของอะไรของอะไร
Happy Sunday Official
Happy Sunday ของใคร
จะรู้ไหมเนี่ย
เดาสิ เป็นบล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง
ไอพาดี้เหรอ
เดาสิเดา ใช่ เก่งมาก
ไม่รู้จักหรอกนะ นี่ชอบ
คือ
เปิดให้ดู
มันเป็นแผ่นหอมปรับอากาศ
ก็คือ Air Freshener มันก็จะเป็นกระดาษหอมนะครับ ที่ไปแขวนตามที่ต่างๆแขวนตู้เสื้อผ้าแขวนบนรถอะไรเงี้ย
ซึ่ง เราไม่รู้ด้วยว่ามันคือกลิ่นแบบประมาณไหน
กลิ่นอะไร
ไม่มีอะไรซื้อมาลองเฉยๆแบบน่ารัก
น่ารักดีครับน่ารักดีของคุณ
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
icepadie ร้าน Happy Sunday Official
แต่เดี๋ยวเราลองเปิดไหมอยากรู้เหมือนกันว่ากลิ่นอะไร
จริงๆที่เขาดังๆก็ชุดนอนใช่ไหมที่เห็นเยอะๆ
ใช่ แต่ว่ากดไม่ทัน อยากให้เขา restock ฉีกฉีก กลิ่นมันเหมือนสบู่อะ
หอมนะไม่ฉุนไม่ได้เตะจมูกแต่ว่า ให้กลิ่นอ่อนๆแบบหวาน
คือเราไม่รู้ว่าที่มันไม่เตะจมูกเพราะว่ามันหลุด QC หรือเปล่า
ๆอ๋อ อันนี้เขาเป็นตัว collab กับ Monster Inc. ด้วย
นี่
ปล่อยพลังให้มันโฟกัส ประมาณนี้ก็หอมดีน่ารักดีคิดว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้าน่าจะช่วยเรื่องกลิ่นอับอะไรอย่างนี้ได้
จะไว้ในรถ
ออกจะไปไว้ในรถก็ได้
น่ารัก
แกะต่อแล้วอันนี้ เนี่ยเป็นของใช้ในบ้านนะจากไลออนนะจะมีสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ คือ บอกได้เลยว่าอันนี้คืออะไร คือแปรงสีฟัน
ขอดูยี่ห้อ
ซิสเทมา
อ๋อ Systema
คือปกติอะแปรงสีฟันอะเวลาที่เราเลือกใช้กันอะ เขาก็จะให้ใช้แบบ หัวแปรงเล็ก เพราะว่าเวลาที่เราแปรงฟันมันจะได้ซอกซอนชอกชัยทั่วทั้งปากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใน Lazada มันไม่มีหัวแปรงเล็ก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหัวแปรงมาตรฐานอะมันใหญ่หรือมันเล็กก็เลยลองซื้อมา
ก็เลยซื้อหัวแปรงเยอะมาแทน
ไม่มันเป็นหัวแปรงมาตรฐาน
4อัน <laughs> เดี๋ยวมีกล่องอะไรด้วย
ไม่ก็ซื้อมา 4อันนะซื้อมาตุน ของแถมเหรอ
โชกุบุสึโมโนกาตาริ
เออ มันเป็นของแถม
สกิน
เป็นเจลล้างหน้าเนื้อ Aqua Serum สัตว์ใหม่ Double Prebiotic พัดกันชง เพื่อผิวสวยดูสุขภาพดี มีสารสกัดจากเห็ด สารสกัดจากน้ำแร่ แล้วก็สารสกัดจากสาหร่าย ใครสนใจก็ไปลองดูนะ เขาเป็น tester แต่เรายังไม่เคยใช้
น่ารักดีครับร้านนี้ก็แปรงสีฟัน3 แถม 1สมชื่อโปรโมชั่น
คือเดี๋ยวนี้ชอบซื้อของใช้ในบ้านอะ
นะครับ
ผ่าน Lazada หรือแบบผ่านพวกแบบ
มันถูกมันถูก
มันมีทั้งคูปองมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเข้าและไม่เข้า Lazada
ไม่ต้องรอให้ของหมดนะครับ ก็สั่งมาเก็บไว้พวกนี้มันไม่ได้หมดอายุง่ายๆอยู่แล้ว
ใช่ มันเป็นรุ่นแบบ super soft นะ แต่ว่าหัวแปรงอย่างที่บอกว่า regular หัวแปรงมันก็จะใหญ่นิดนึงปกติอะเราจะใช้หัวแปรงเล็กกว่านี้หน่อย ถ้า original อะมันคือหัวแปรงขนาดกลาง แต่ถ้าหัวแปรงขนาดใหญ่อะคือ XL แต่หัวแปรงขนาดเล็กที่เราหาไม่เจออะคือขนาด compact ใครอยากได้ก็เราแนะนำว่าให้ใช้ compact ขนาดเล็ก เพราะว่า มันจะซอกซอนไปถึงฟันกรามได้อย่างหมดจดแล้วเราก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร มีแมงกินฟัน ประมาณนั้น อันต่อไป นั่งทำอะไร โชว์เข้าไป
ปอแปะอยู่ครับ เห็นไม่ได้ ชอบ
โรคจิต
ร้านคมจินเหรอ
คอมกิน
อะไร
คืออะไรวะ อ๋อ
คมจินไขคมไฟครับคมไฟ เป็นที่ละลายเทียนหอม
เป็นเขาเรียกว่าโคมไฟอุ่นเทียน
โคมละลายเทียนหอม อ๋อเหรอมีชื่อด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย อันนี้คืออยากได้ล้วนๆ อันนี้ประมาณ500 บาท ถ้าจำไม่ผิด
มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
ซึ่งยังไม่ได้ประกอบนะ unbox ล้วนๆ
เดี๋ยว มีแต่โฟม อ๋อ อ่ะ หน้าตาข้างในเป็นงี้
เห็นไหม
เห็นอยู่ งี้ นะครับก็เขาแพ็คมาดีนะ แพ็คมาดี มีโฟมที่เป็น shape โคมเลยแบบ ไม่ขนส่งแบบไม่กระดึกกระดึกอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อ๋อ ในรูปมันเป็นกระจกใสใช่ไหม
แต่ก็สวยอยู่
ไม่ได้แข็งแรงนะ
อันเนี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
เขามีหลอดไฟมาให้ด้วยนะทุกคน
1 2 3 ใช่ใช่
นี่
นี่ คือ ที่ซื้ออ่ะ เพราะจริงๆอันเนี้ย มันจะเป็นสีใส แต่ว่า
แล้วเดี๋ยวพอมันโดนแสงมันก็ดูใสอยู่
หรือเพราะว่าถ่ายรูปมาไม่รู้อะแต่ว่า ซื้อเพราะตรงนี้แหละ มันสวยดี
แต่อย่างนี้ก็สวย สีนี้ก็ดูพรีเมียมดี ฐานเป็นไม้นะครับ
ใช่
มีช่องให้วางเทียนหอม ให้หลอดไฟมา2หลอดนะทุกคน เนี่ย มีหลอดไฟอยู่2หลอด ไม่รู้ต่างกันไหม
ไม่ต่างเขาเอามาให้เปลี่ยนไง อ๋อ คือมันเป็นแบบทุกคนคิดว่าจะเอาออกได้ออกไม่ได้ต้องผ่าออกครับ
ตัดออก
นี่ น่ารักมาก
เป็น500ที่แข็งแรงนะครับ
เป็นฐานไม้แบบนี้
ไม่ได้งอกแงกงอกแงก
คือเขาประกอบมาให้เลย แต่ว่าอันเนี้ยดี เราเคยไปเห็นบาง review คือต้องประกอบเองแล้วเขาก็ประกอบกันไม่ถูก แต่อันนี้มาแบบประกอบแล้วเลยอ่ะคือเรา
แล้วข้างล่างเป็นแผ่นโฟมกันลื่น
นี่แบบนี้ คือเราอ่ะแค่ใส่หลอดไฟเข้าไปในเนี้ยเห็นปะวะในเนี้ยใส่หลอดไฟเข้าไป แล้วก็ใช้ได้เลย
แล้วตัวปลั๊กเป็นสวิตช์ที่
ดิมได้
ถ้าดู ดูลักษณะนี้น่าจะดิมได้เป็นหมุนแบบแป๊ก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 อะไรเงี้ยก็แปลว่าสามารถเลือกปริมาณความร้อนกับเทียนได้ว่าสว่างมากก็จะร้อนหน่อย
อืม
สว่างน้อยก็ร้อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เทียนแบบไม่ต้องละลายเยอะ
อืม มีปลั๊กเป็นปลั๊กแบบ สองหัวเขาเรียกว่าอะไร
ขาตะเกียบ
เออเป็นปลั๊กขาตะเกียบค่ะทุกคน
อ่ะสุดท้ายอันนี้คืออันที่สงสัยที่สุดว่ามันคืออะไรวะคือกล่องมัน ใหญ่มากอะแต่มันเบานะ
บอกให้ว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน
หน้ากล่องเขียนว่า A Commerce
E-commerce เป็นบริษัทขนส่ง
อ๋อโอเค ข้างในมี บุลองบุห่อ มันคือ <laughs> สก็อตไบรท์นะครับคือไม้ถูพื้น ไม้ม็อบพื้นสก็อตไบรท์ที่ มันเอาไว้ติดกับตัวทิชชู่เปียกฆ่าเชื้อใช่ไหม
แล้วก็เช็ดได้เลย
เอาไว้ถูบ้าน มีถุงมือยางให้ด้วย
ไม่อันนี้ซื้อ
เอาเหรอนึกว่าแถม
<laughs> แบตจะหมดแล้ว
อะไรเรารีบ ขอโทษครับ
อ๋อแล้วก็มีนี่
อ่ะ
แผ่นแปะสิว
ของ Nextcare ของ 3M 3M เขาเป็นบริษัทวิศวะที่มีหลายแบบ มีหลาย product มากๆอันนี้ก็แผ่นแปะสิว
อันเนี้ยดีมากแผ่นแปะสิวคือแปะแล้วสิวยุบแบบดีมากๆเราก็ซื้อตอน 6.6 เนี่ยถูกดีเยี่ยม
สำคัญกับชีวิตนะครับทุกคนลองใช้ดูตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่พอได้ใช้แล้วรู้สึกว่าหนึ่งคือมันปกปิดเราระหว่างวันด้วยเนาะให้แบบไม่ค่อยมองเห็นสิว
อืม
พอถอดออกมาก็จะมีแบบหัวสิวอะไรเงี้ยหลุดตามมาซึ่งแผ่นสองแผ่นอ่ะก็อยู่แล้วก็เริ่มแห้งแล้ว
อืม ใช่ อันเนี้ยมันคนละสูตรกันนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นรุ่นบางเรียบเนียนกับผิวส่วนฝั่งขวาจะเป็นรุ่นใสขอบบางไม่เหมือนกัน ใครชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกดูกันได้ ก่อนที่จะตัดไป
แบตหมด โอเคครับเมื่อกี้บอกแบตจะหมดก็หมดไปเลยเนาะ
หมดเลย
ก็เลยมุมมันอาจจะไม่ได้ continue นะทุกคนไม่เป็นไรก็เรา unbox หมดทุกชิ้นแล้วยัง
ใช่แต่ว่าขอ แนะนำอันนี้จริงๆคือมันเป็นไม้ม็อบ แบบนี้แล้วมันสามารถถอดได้ยืดได้อะไรได้คือเขาจะมีตัวนี้ ไอแผ่นขาวๆมันมีทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งซึ่งแบบแห้งอ่ะมันสำหรับเอาไว้แบบเก็บพวกฝุ่นหรือว่าเป็นผมของเราที่มันแบบร่วงเยอะมากเหลือเกินแล้วก็ใช้ไม้กวาดก็ไม่ work ใช้เครื่องดูดฝุ่นผมมันก็ไปพันกับแกนล้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยดีมากสำหรับเรา
เหมือนมันจะดูดฝุ่นดูดพวก สิ่งสกปรกที่เป็นแห้งอะครับผมเผิมอะไรเงี้ยได้ดีเนาะมันก็ติดในแผ่นแห้งแล้วก็สามารถ สวอปต่อด้วยตัวแผ่นเปียก
ใช่
ได้อีกนะครับ
ก็คือพอแผ่นแห้งเช็ดเสร็จฝุ่นอะไรเงี้ยเราก็เอาแผ่นเอาออกไปทิ้งแล้วก็เอาแผ่นเปียกใส่แล้วก็ถูใหม่
ซึ่งจริงๆ มันซื้อแยกได้นะแยกหัว
อืม
จริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันหมุนออกได้อ๋อนี่อันนี้มันเป็นความยาว
<laughs> อันนี้
เออไอแกนหัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้
แกนนี้ ตรงนี้
ใครที่มีอะไรที่แนะนำให้เพื่อนๆมาช็อปกันว่าแบบเฮ้ย 6.6 หรือ Double Day วันไหนโปรโมชั่นดีๆต้องมาช็อปร้านนี้ช็อปสิ่งนี้ลดเยอะมากคุ้มมากอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนๆเพิ่งช็อปอะไรกันมาก็มาแชร์กันได้
อืม อืม ใช
นะครับผมแล้วก็
่
EP ต่อไป ODAT ของพวกเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรนะครับผมก็ติดตามกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เผื่อกันไว้นะครับผมแล้วก็คลิปดีๆรับรองว่ามาเสิร์ฟถึงคุณแน่นอนนะจ๊ะวันนี้ก็ไปก่อนละกันบ๊ายบาย